โอ้เข้ามาแล้ว ถ้าเกิดยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้วอ้า
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, might break a backbone.
สำหรับ Super West Trip ที่จะ
Return to the back, the king is back though.
เดินทางในวันที่ ยี่สิบเจ็ดตุลาคมถึง
Corvette and cash, I never lack those.
วันที่สามพฤศจิกายน
She saw the stone, you know how that go.
ตอนนี้คอนเฟิร์มเดินทางแน่นอน
Fatality, my diamonds that cold.
แล้วนะคะ ยัง เหลือที่ว่างอีกสี่ที่ค่ะใครต้องการร่วมจอยทริปไปกับพวกเรานะ
Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door.
คะรีบ
All I really take is a little taste.
ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
Island girl, blue eyes with a little bass.
พบกับการเดินทางครั้ง ใหม่ Super West Trip วันที่
Here for the thrill, I
ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน ดูบาสได้ถึง สี่ คู่เลยค่ะ คู่แรก Miami Heat เจอกับ Golden State Warriors ตามมาด้วย Denver Nuggets เจอกับ แอล เอ Lakers New Orleans Pelicans เจอกับ แอ แอล Clippers แล้วก็ปิดท้ายกันที่ทีมพลังหนุ่มค่ะ Houston Rockets เจอกับ แอ แอ Clippers ดูบาสจัดเต็มเที่ยวครบช็อปจุใจ ช่วงนี้คิวขอวีซ่าว่างเยอะเลยนะคะ สนใจทักไลน์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตูกับแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ สามสิบ จะเป็นการแข่งขัน Pre-season ระหว่าง Golden State Warriors กับ Washington Wizards แล้วนะคะเพื่อนๆ การแข่งขันเนี่ยจะมีขึ้นในช่วง ห้าโมงเย็นนะคะ เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้อย่าลืมนะคะ ขอไลค์ด้วยค่ะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe ขอด้วยนะคะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ร่วมเป็น team member กันนะคะ ทุกๆวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนเรามีของรางวัลสุ่มแจกเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยค่ะ
ขอเริ่มกันที่ Charlotte Hornets กันก่อนเลยนะครับ หลายต่อหลายคนให้ความสนใจการกลับมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งของ สอง พี่น้องนี่คือ LiAngelo Ball กับ LaMelo Ball นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ว่าสัญญาของ LiAngelo Ball เนี่ยเป็นสัญญาแบบ Exhibit สิบ เป็นสัญญาที่ไม่ได้การันตีใดๆทั้งสิ้น แต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าความสัมพันธ์ของ LiAngelo Ball กับทางทีม Charlotte Hornets เนี่ยมากขึ้นนะครับ มากกว่าความเป็นพี่ของ LaMelo Ball แต่เพียงอย่างเดียว เพราะว่าย้อนกลับไปแล้วเนี่ยตัวของ LiAngelo Ball เนี่ยเขาอยู่ในทีม Greensboro Swarm นะครับถือว่าเป็นทีมรองใน G League ของ Charlotte Hornets เนี่ยแหละครับก็มีการเล่นร่วมทีมกันนะครับเป็น ยี่สิบแปด เกมเลย ผลงานการเล่นเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจระดับหนึ่ง แต่การมาครั้งนี้ของ LiAngelo Ball เนี่ยนะครับจะบอกว่าการันตี สิบห้า คนสุดท้ายของทีมหรือเปล่า ก็ต้องตอบเพื่อนๆตามตรงนะครับว่าไม่ได้การันตีใดๆทั้งสิ้น แต่ถือว่านี่คือโอกาสอันดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ตัวของเขาจะสามารถสานฝันสู่ความสำเร็จเข้าสู่ เอ็น บี เอ ให้จงได้ในท้ายที่สุด เพราะว่าย้อนกลับไปในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเชื่อว่าแฟนบาสหลายต่อหลายคนจะต้องได้เห็นข่าว ที่ตัวของ LiAngelo Ball เนี่ยนะครับที่อยู่กับ ยู ซี แอล เอ เขาเดินทางไปแข่งกับ Georgia Tech นะครับเป็น China Game ในระดับ เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ เนี่ยแหละ แต่สุดท้ายเจ้าตัวดันก่อคดีนะครับไปขโมยแว่นตาในช็อปของหลุยส์วิตตอง และในท้ายที่สุดก็โดนลงโทษทั้ง เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ แล้วก็ ยู ซี แอล เอ เนี่ยห้ามลงสนามทำการแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาล ในท้ายที่สุดคุณพ่อของเขาเนี่ยก็เอาตัวออกจาก ยู ซี แอล เอ นะครับไปหากินตามลีกอาชีพต่างประเทศ รวมกับตัวของลาเมโลบอลเนี่ยแหละครับก่อนจะมาเข้าสู่การ draft ปี สองพันสิบแปด และตัวของเขาก็ไม่ผ่านการ draft นะครับจึงเชื่อเหลือเกินว่าคดีที่เกิดขึ้นในประเทศจีนเนี่ยยังไงก็ต้องส่งผลกับตัวเขานะครับไม่มากก็น้อยกับเส้นทางในการเข้าสู่ เอ็น บี เอ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับว่าครั้งนี้เนี่ยตัวของ LiAngelo Ball เนี่ยก็จะสามารถทำได้หรือเปล่า เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยการจะเข้าสู่ NBA ถ้าเกิดเก่งจริงเนี่ยนะครับยังไงก็ต้องทำได้ แต่สิ่งที่ตัวของเขาต้องการมากที่สุดก็คือโอกาสแบบนี้เนี่ยแหละครับข่าวของ Charlotte Hornets ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเราไปตามข่าวของเจมส์บุ๊กไนท์กันสักหน่อยอดีตดราฟต์อันดับที่ สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับเขาได้พูดถึงความรู้สึกกับหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมอย่างสตีฟคลิฟฟอร์ดเขาบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยนะครับและเขาก็รู้สึกดีในยามที่หัวหน้าโค้ชคนหนึ่งเนี่ยต้องการความสามารถจากตัวของเขาย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ลีกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเจมส์บุ๊กไนท์บอกว่าทุกๆ แปดโมงเช้าเนี่ยตัวของเขาจะมีการพูดคุยกับสตีฟคลิฟฟอร์ดมีการดูวิดีโอศึกษาเทปคู่แข่งนะครับและตัวของโค้ชเองเนี่ยเขาก็บอกความต้องการว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยต้องการความสามารถต้องการการเล่นแบบไหนจากเจมส์บุ๊กไนท์ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวของเจมส์บุ๊กไนท์เนี่ยโอกาสในการลงสนามแล้วก็บทบาทในการเล่นต่างๆของตัวเขาเนี่ยอาจจะค่อนข้างน้อยหน่อยทำให้เจ้าตัวเนี่ยบางจังหวะเนี่ยหงุดหงิดเลยนะครับเราเคยเห็นภาพข่าวนะครับจังหวะที่ตัวของเขาเนี่ยเหมือนจะไม่พอใจเจมส์โบเรโกครับหัวหน้าโค้ชที่โดนไล่ออกไปแล้วเนี่ยเดินเข้าไปเหมือนจะมีเรื่องกันเลยครับในท้ายที่สุดเพื่อนๆที่อยู่ม้านั่งสำรองเนี่ยต้องมาห้ามตัวของเจมส์บุ๊กไนท์เนี่ยก็กลับเข้าสู่ห้องพักนักกีฬาเลยนะครับและหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคลียร์กันรู้เรื่องหลังจากนั้นเนี่ยบทบาทในการเล่นของเจมส์บุ๊กไนท์ก็ไม่ได้มากมายอะไรขึ้นมาเลยนะครับดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเขาเดินหน้ากับหัวหน้าโค้ชคนใหม่แบบนี้เรามาติดตามชมกันว่าเขาจะมีโอกาสในการลงสนามมากแค่ไหนบทบาทในการเล่นจะดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่านี่ถือว่าเป็นอนาคตของตัวเขาอีกอย่างนึงครับถ้าเกิดมีโอกาสลงสนามมากขึ้นก็หมายความว่าเจ้าตัวมีโอกาสแสดงผลงานของตัวเขาความสามารถต่างๆที่เขามีให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยได้เป็นที่ประจักษ์และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเหลือเกินของชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นั่นคือนักกีฬาทุกคนในทีมตอนนี้เนี่ยนะครับไม่เคยมีคนไหนเลยที่อยู่ภายใต้การโค้ชของสตีฟคลิฟฟอร์ดก่อนหน้านี้ตัวของสตีฟคลิฟฟอร์ดเนี่ยเขาเคยทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชกับชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์มาก่อนแล้วนะครับแต่บัดนี้เป็นสายเลือดใหม่ล้วนๆเลยเดี๋ยวเรามาติดตามชมชาร์ลอตต์ฮอร์เนตส์ในฤดูกาลที่จะถึงนี้กันว่าพวกเขาจะมีผลงานเป็นแบบไหนนะครับ
เราไปต่อกันที่ Phoenix Suns กันนะคะดิอังเดรเอตันเนี่ยได้บอกกับสื่อว่าเขายังไม่ได้มีการพูดคุยกับมอนตี้วิลเลียมหัวหน้าโค้ชของทีมเลยนะคะ ตั้งแต่ เอ็น บี เอ Playoff ที่แพ้ต่อ Dallas Mavericks ในเกม เจ็ด ซึ่งตัวเขาก็ตั้งใจค่ะว่าจะใช้การซ้อมแรกในช่วง Training Camp เนี่ยค่ะเป็นการบอกแล้วก็พูดคุยกับโค้ชทางอ้อม เพราะเขามั่นใจค่ะว่าน่าจะแสดงได้ดีกว่าการพูดในจุดนี้นะคะ ตัวหัวหน้าโค้ชมอนตี้วิลเลียมเองเนี่ยก็ได้ออกมาบอกค่ะ ว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกับหลาย ๆ คนในทีมเช่นกันนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงปิดฤดูกาลค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเบรกอย่างเต็มที่ และก็มีพื้นที่ส่วนตัว แต่พอเข้าสู่ Training Camp เนี่ยแน่นอนก็ต้องมีการพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าเป้าหมายของทุกคนนั่นก็คือการคว้าแชมป์ เอ็น บี เอ ก็หวังว่านะคะดิอังเดรเอตันที่ได้สัญญาตามที่ตัวเองต้องการแล้วเนี่ยจะมีผลงานที่ดี แล้วก็ได้รับบทบาทค่ะและความไว้วางใจจากทุกคนในทีม เรามารอติดตามชมผลงานของ Phoenix Suns กันค่ะ
ตะกี้เราพูดถึงตระกูลบอลสองคนนะครับนั่นคือ LiAngelo Ball กับลาเมโลบอลเรายังคงเหลือตระกูลบอลอีกหนึ่งคนนะครับนั่นคือลอนโซบอลของชิคาโกบูลส์ตัวของเขาล่าสุดได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อผ่าน Zoom Conference นะครับเขาได้บอกความรู้สึกถึงการบาดเจ็บบริเวณเข่าซ้ายของตัวเองในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาบอกว่าตั้งแต่ที่ทำการผ่าตัดรักษาล่าสุดเนี่ยนะครับอาการเข่าของเขาเนี่ยบางช่วงเนี่ยเหมือนจะดีขึ้นมีการทำยืดเส้นยืดสายมีการวอร์มทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีแต่พอกำลังจะเข้าสู่การซ้อมแบบจริงๆจังๆเนี่ยนะครับกลับทำไม่ได้ไม่สามารถที่จะวิ่งไม่สามารถที่จะกระโดดได้เลยตัวของลอนโซบอลยังบอกเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการบาดเจ็บเข่าเหล่านั้นเนี่ยส่งผลกับชีวิตประจำวันของตัวเขา มากๆเลยแม้จะแค่เดินขึ้นบนกระไดเนี่ยก็ยังรู้สึกเจ็บและแบบนี้จะลงสนามทำการแข่งขันได้ยังไงล่ะครับในท้ายที่สุดก็เลยต้องตัดสินใจว่าการผ่าตัดน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดตามข่าวเนี่ยนะครับภายในวันพรุ่งนี้เนี่ยแหละก็จะมีการผ่าตัดครั้งที่สามนะครับของตัวลอนโซบอลซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สองประจำปีนี้เลยเรายังไม่แน่ใจว่ากลับมาจากการผ่าตัดครั้งนี้เนี่ยอาการบาดเจ็บของเขาจะหายไปหรือเปล่าจะต้องทำการฟื้นฟูตลอดทั้งฤดูกาลหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ตัวของลอนโซบอลเองเขาก็คิดแต่เขาก็หวังนะครับว่าจะไม่ต้องแบบพักฟื้นทั้งฤดูกาลนั่นคือสิ่งที่แย่ที่สุดสถานการณ์ที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขาพอพูดถึงลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหัวหน้าโค้ชของทีมอย่างบิลลี่โดโนแวนเนี่ยสื่อเขาก็ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีการบาดเจ็บของลอนโซบอลเนี่ยเคยคิดหรือเปล่าว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะเตรียมตัวแบบไหนถ้าเกิดไม่มีลอนโซบอลตลอดทั้งฤดูกาลบิลลี่โดโนแวนก็พูดตามตรงแล้วครับว่าเขาก็เริ่มวางแผนก็ไว้บ้างแล้วล่ะมีการเตรียมตัวไว้บ้างแล้วนี่อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่แฟนๆของทีมชิคาโกบูลส์ต้องระวังเรายังไม่แน่ใจจริงๆว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยตัวของลอนโซบอลเขาจะพร้อมกลับมาลงสนามทำการแข่งขันหรือเปล่าหรือว่าจะกลับมาได้เมื่อไหร่และกลับมาจะมีผลงานเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปๆมากลายเป็นความปวดหัวของชิคาโกบูลส์เป็นความปวดหัวของแฟนๆทีมเลยนะครับเพราะว่าทางทีมก็บอกกันชัดเจนแล้วว่ารองประธานเนี่ยเขาชี้เป้าไว้เลยว่าจะต้องดีขึ้นกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาเราต้องมาติดตามชมกันนะครับว่าพวกเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าแต่บอกได้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับ
เราไปต่อกันที่ Cleveland Cavaliers กันค่ะ แม้ว่าตอนนี้นะคะ หลายต่อหลายคนจะจับตาการมองของโดโนวันมิเชลค่ะ กับทีม Cleveland Cavaliers แต่นักกีฬาอีกคนหนึ่งค่ะ ที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเหลือเกินสำหรับทีม Cleveland Cavaliers ค่ะนั่นก็คือเควินเลิฟที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ แสดงผลงานทำหน้าที่สำรองได้อย่างชั้นยอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่ง power forward หรือว่าตำแหน่ง center ลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ เกมค่ะ กับค่าเฉลี่ยระดับ สิบสามจุดหก แต้ม เจ็ดจุดสอง rebound ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะเต็มไปด้วยความหวังในการผ่านเข้าสู่ Play-off ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตั้งแต่ที่เลบรอนเจมส์จากทีมไปนะคะก็ยังไม่เคยสัมผัส Play-off อีกเลยค่ะ พวกเขาต้องการผลงานชั้นยอดจากเควินเลิฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆแล้วสำหรับเควินเลิฟนะคะตูนคิดว่าเป็น Original Power Forward ที่สามารถยิง สาม คะแนนได้อย่างยอดเยี่ยมในบาสยุคปัจจุบันเลยนะคะเนี่ยถ้าหากว่าถอยอายุไปได้สัก สาม ปี โอ้โห Cleveland Cavaliers โหดกว่านี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ ติดตามชมผลงานกันนะคะ
ไปต่อกันที่ข่าวของ Brooklyn Nets นะครับเราได้ยินการให้สัมภาษณ์ของ Steve Nash หลังจากที่ทำการซ้อมครั้งแรกของทีมเสร็จสิ้นนะครับตัวของ Steve Nash เองเนี่ยก็ได้พูดถึงความสัมพันธ์กับ เค ดี เขาบอกว่าการพูดคุยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับความรู้สึกที่ดีกับตัวเขาที่มีกับเควินดูแรนต์เขายังคงรักเควินดูแรนต์เหมือนเดิมทั้งสองคนมีประวัติร่วมกันมายาวนานนะครับตั้งแต่สมัยที่อยู่กับ Golden State Warrior ตัวของ Steve Nash เนี่ยยังบอกเพิ่มเติมอีกนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยเชื่อว่าทุกๆครอบครัวไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ต่างก็มีปัญหาต่างก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทุกฝ่ายเนี่ยก็พยายามเดินหน้าต่อไปให้ดีที่สุดมากไปกว่านั้นตัวของ Steve Nash เนี่ยยังย้ำกับสื่ออีกนะครับว่าข่าวที่มีออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เควินดูแรนต์บอกให้กับทางทีมเนี่ยไล่ตัวเขาออกไปเขาไม่ได้เก็บเอามาคิดอะไรมากมายเลยละครับพร้อมกับปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเชิงลึกนะครับในสิ่งที่ตัวของเขาเนี่ยได้มีโอกาสพูดร่วมกับชอนมาร์คร่วมกับโจเซฟไซและก็ภรรยาที่เจอกับ เค ดี ล่าสุดที่ แอล เอ ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยแหละครับก่อนที่เควินดูแรนต์เนี่ยจะตัดสินใจเดินหน้าไปกับทีมเพราะว่าหลายต่อหลายฝ่ายก็เชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่สตีฟเนชพูดใน แอล เอ ครั้งนั้นเนี่ยก็น่าจะทำให้ตัวของเควินดูแรนต์เนี่ยเขาโอเคขึ้นและก็ตัดสินใจเดินหน้ากับทีมต่อไป แม้ว่าพวกเราจะไม่รู้นะครับว่าปัญหาคาใจอะไรที่เกิดขึ้นกับ Steve Nash แล้วก็เควินดูแรนต์ทุกอย่างก็ได้เคลียร์ไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ฟังจาก เค ดี ให้สัมภาษณ์ในช่วง Media Day เนี่ยนะครับแล้วก็รู้ได้เลยว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ค่อย happy เท่าที่ควรนี่คือในยามที่ตัวของเขาบาดเจ็บปุ๊บเนี่ยทีมเนี่ยแพ้รัวๆเลยนะครับ สิบถึงสิบเอ็ด เกมติดต่อกัน ซึ่ง เค ดี เองเขาก็บอกว่าสำหรับทีมที่ดีเนี่ยยกตัวอย่างอย่าง Golden State Warrior ตัวของ เค ดี ยกตัวอย่างของ Golden State Warrior ขึ้นมาเลยครับเขาบอกว่ายามที่ Stephen Curry บาดเจ็บปุ๊บเนี่ยทุกคนในทีมของ Golden State Warrior ยังคงรวมพลัง และก็สามารถนำพาชัยชนะมาให้ทีมได้ แต่ของ Brooklyn Nets ไม่ใช่แบบนั้น รอจนกว่าตัวของเควินดูแรนต์กลับมาลงสนาม กลับมาปุ๊บเนี่ยก็ยังต้องมาปรับตัวรอบๆตัวเขานะครับไม่ได้มีอะไรพึ่งพาได้เลย ถ้าเกิดเควินดูแรนต์ไม่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ Brooklyn Nets ก็ไม่สามารถคว้าชัยชนะมา นี่คือสิ่งที่ตัวของเขาค่อนข้างสับสน ว่าอนาคตของทีมเนี่ยจะดีหรือเปล่า ถ้าเกิดทีมยังคงเป็นแบบนี้ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยได้อย่างเบนซิมมอนส์กลับมาร่วมทีมเบนซิมมอนส์ในช่วงทำการซ้อมเนี่ยนะครับนักกีฬาหลายคนเลย โดยเฉพาะอย่างมาคีฟมอริสและก็ตัวของ Steve Nash บอกเลยว่าโอ้โหสภาพร่างกายของเบนซิมมอนส์เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลย แข็งแกร่งอย่างที่ไม่น่าเชื่อ การวิ่งการทำร่างกายทุกอย่างดูดีไปหมดเลย เชื่อว่าอีกไม่นานตัวของเบนซิมมอนส์น่าจะอยู่ในสภาพร่างกายที่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันแน่นอน มาไปกว่านั้นพวกเขายังได้โจแฮร์ริสกลับมาลงสนามทำการแข่งขันอีกนะครับจะยิ่งทำให้งานของ Brooklyn Nets เนี่ยง่ายขึ้นเยอะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน บอกได้เลยว่า Brooklyn Nets ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยลุ้นสนุกแน่นอนครับ
ปิดท้ายกันกับภาพเดินทางของทีม Golden State Warriors ไปถึงสนามบินนาริตะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในการแข่งขันซีรีส์ สอง เกมค่ะ กับ Washington Wizards นะคะใน Pre-season โอ้โห เป็นภาพที่น่ารักแล้วก็ประทับใจมาก ๆเลยค่ะแฟน
จริงครับ
ๆ เนี่ยไปรอรับกันเยอะมากนะคะ Stephen Curry ก็น่ารักค่ะ มีการแจกลายเซ็นกันด้วยแฟน ๆ ก็น่ารักไม่แพ้กันเลยนะคะ บางคนเนี่ยก็ใส่เสื้อแข่งของ Stephen Curry ตั้งแต่สมัยอยู่มหาวิทยาลัย บางคนเนี่ยก็เอาลูกบาสมาให้ Stephen Curry เซ็นนะคะ หรือบ้างก็เอาเสื้อบาส Golden State Warriors เนี่ยแหละค่ะมาให้ Stephen Curry เซ็นค่ะ โอ้โห เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจจริงๆนะคะแอมมิเน่หวังว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะได้มีโอกาสแบบนี้บ้างนะคะ
สาธุครับ
อยากให้มีแบบนี้บ้างจริงๆเลยค่ะ และนี่ก็คือข่าวข่าวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ แม้จะเป็นช่วงปิดฤดูกาลอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ